วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาเล่าให้ฟัง สำหรับใครที่คิดถึงความคลาสสิกและความทนทานในสไตล์ของโนเกียตอนนี้ Nokia G42 5G ได้กลับมาโลดแล่นในตลาดปี 2025 แล้วในราคาที่ใครๆ ก็เอื้อมถึงและยังตอบโจทย์การใช้งานในปี 2026 ได้สบายๆถึงแม้จะเป็นรุ่นที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ แต่เสน่ห์และความคุ้มค่ายังคงจัดเต็ม ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Nokia G42 5G มาพร้อมดีไซน์ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของโนเกียเอาไว้ได้ดีมากตัวเครื่องออกแบบให้โค้งมนจับถนัดมือวัสดุเป็นพลาสติกที่แข็งแรงและมีความเงางามทำให้ดูไม่เก่าเลยแม้จะเป็นรุ่นที่นำกลับมาขายใหม่ มีให้เลือกหลายสีเช่นสีม่วงสีเทาและสีดำที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์ ในด้านหน้าจอ Nokia G42 5G ให้หน้าจอขนาด 6.56 นิ้วความละเอียด HD บวกที่แม้จะไม่ได้คมชัดเท่าเรือธงยุคใหม่ แต่ให้ความรู้สึกสบายตาใช้งานทั่วไปทั้งโซเชียล เล่น TikTok หรือดู YouTube ก็เพียงพอแถมยังมาพร้อม refresh rate 90 Hz ที่ทำให้เลื่อนหน้าจอได้ลื่นไหล สิ่งที่ทำให้หลายคนหันกลับมาสนใจ Nokia G42 5G คือความสามารถรองรับสัญญาณ 5G แม้จะเป็นรุ่นราคาประหยัดแต่ความเร็วอินเทอร์เน็ตก็ยังทันใจ ใช้ดูหนังเล่นเกมหรือวิดีโอคอลได้ไม่สะดุดส่วนชิปประมวลผลใช้ Snapdragon 480 บวกที่ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน เช่นการเล่นเกมเบาๆอย่าง ROV Free Fire หรือ PUBG ในระดับกราฟิกต่ำๆได้ เรื่องความจุ Nokia G42 5G กลับมาพร้อมแรมขนาด 4 GB และ 6 GB พร้อมฟีเจอร์ RAM Expansion เพิ่มได้อีกสูงสุด 5 GB ส่วนหน่วยความจำภายใน 128 GB รองรับ microSD card อีกช่วยให้ไม่ต้องกังวลว่าเมมจะเต็มเร็ว กล้องก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจกล้องหลัง 3 ตัวความละเอียด 50 ล้านพิกเซลบวก 2 ล้านพิกเซล Depth บวก 2 ล้านพิกเซล Macro ที่ช่วยให้ถ่ายภาพในชีวิตประจำวันได้ดี โดยเฉพาะภาพกลางแจ้งที่สีสวยและคมชัดพอสมควร ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลอาจจะไม่ได้เทพเท่ามือถือรุ่นใหม่ๆ แต่เพียงพอสำหรับการวิดีโอคอลและเซลฟี่อัพลงโซเชียล เรื่องที่หลายคนชอบใจสุดๆ คงหนีไม่พ้นแบตเตอรี่เพราะ Nokia G42 5G ให้แบตขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้ได้ทั้งวันสบายๆ แถมรองรับการชาร์จเร็ว 20W ชาร์จไม่ถึงชั่วโมงก็ได้แบตคืนมาครึ่งหนึ่งแล้ว และตามสไตล์โนเกียเครื่องไม่ร้อนง่ายถึงจะใช้งานติดต่อกันนานๆ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 13 เวอร์ชันเกือบ pure stock ใช้งานง่ายลื่นไหลและอัปเดตความปลอดภัยได้นานเหมาะกับคนที่ไม่อยากวุ่นวายกับแอปเสริมเยอะๆ สิ่งที่ต้องรู้คือด้วยความที่เป็นรุ่นเก่ากล้องอาจจะถ่ายในที่แสงน้อยได้ไม่ดีเท่ารุ่นใหม่ และชิปประมวลผลไม่ได้แรงมากแต่ถ้าเทียบกับราคาที่เปิดขายใหม่ในปี 2025 ซึ่งบางร้านขายต่ำกว่า 4,000 ถึง 4,500 บาทถือว่าคุ้มสุดๆ เพราะได้มือถือที่รองรับ 5G แบตอึดและเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ในมุมมองของหลายคน Nokia G42 5G อาจไม่ได้เป็นรุ่นสำหรับเล่นเกมหนักหรือถ่ายภาพโปร แต่ถ้าต้องการมือถือเครื่องสำรองหรือเครื่องหลักสำหรับใช้งานทั่วไป เน้นทนทานแบตอึดราคาประหยัดและมีความคลาสสิก Nokia G42 5G คือคำตอบที่น่าสนใจมากๆในปี 2026 นี้ สุดท้ายนี้ถ้าใครกำลังตามมาหามือถือราคาถูกที่รองรับ 5G ใช้งานง่ายแบตทนทานดีไซน์เรียบแต่สวย